ครับเก็บว่าวยาม ว่าวยามเช้าครับ เก็บว่าวยามเช้า มื้อนี้ลมดีครับ ครับ อืม ฟังเสียงนกกาเหว่า ไปนำยามมื้อเช้าครับ อ่า นกกาเหว่าออกหากินยามมื้อเช้า บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่ง ตามสไตล์อีสานบ้านเฮานะครับ ปล่อยไว้สองตัวสนูก็สอดแจ้งทั้งสอง อ่า นกเขาก็ขันยามมื้อเช้า นกกาเหว่าก็ฮ้อง ครับ ออนซอนอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะครับ ลมหนาวโตนภูพานมาก็ปล่อยว่าวนะครับ โอ้ กาเหว่าคู่นั้นฮ้องดีขนาดครับ มื้อคืนน่ะหยอกจันทร์ครับ มื้อคืนจุฬา สองดวงนี่หยอกจันทร์ ขนาดเลย ท้องฟ้าแจ่มใสครับ เช้าเช้านี้ก็เมฆจากหนาแหน่